สบายดียามแลงเด้อสบายดี สิต้ม หัวปลานิลสิต้มยำเด้อพี่น้องเด้อ แม่หมอนสิเฮ็ดต้มยำหัวปลานิล หอมหัวใหญ่ หอมเปรย์หอมบัว ตั้งสาย แม่หมอนใส่ ทางนี้ก็พดเรียบร้อยข้างหม้อ หัวจังไข่ใบมะกรูดหัวข่าพริก มะขามเปียก ใส่ รสดีแป้งนัวเกลือเรียบร้อย เครื่องปรุง เอาหัวปลาลง หัวบักใหญ่สี่หัวพี่น้องเอ้ยครึ่งหม้อ ครึ่งหม้อบักใหญ่เลย ซ้ำสิกิน ต้มยำพี่น้อง สุกแล้วต้มยำแม่หมอนครึ่งหม้อบักใหญ่ แซ่บแซ่บปรุงรสพอดีเลยบ่ได้เติมอิหยังเลย เกลือแป้งนัวน้ำปลารสดี แซ่บแซ่บ มะขามเปียก อือหือ แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มาเด้อมาเด้อ กินต้มยำหัวปลาในนำแม่หมอนเด้อ สีสันงามบ่ สีสันงามบ่ ต้มยำ แซ่บแซ่บ มาพี่น้องกินข้าว
ข้าวกับแม่หมอนเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้มากินได้งาม
กินข้าวแลงกับ นางแอแม่แอ กินข้าวเจ้าเนี่ย
กินข้าวเหนียว
มาข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวเอาไปทางหกที่เขา มาเด้อมาเด้อ FC หมดทุกผู้ทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ <laughs> ต้มยำสีมือคุณแม่ แซ่บเด้อ หุงข้าวเจ้า งั้นเอาจานตัวนั้นมาห้องกระดูกมาจานตัวนั้นข้างหมอ จานรองนะ จะตักหัวปลาเสร็จแล้วเจ้าก็กินอยู่ในนี้จะตักออกมาจะกินตัวใดจะตักหัวออกมานี่แล้ว กินอยู่จานมันจะมาเป็นกี่เงิน ตักออกมาโลด แซ่บ
กินหัวหนึ่งก็หมดเยอะครึ่งหนึ่งก็หมดแล้ว
<laughs> หัวบักใหญ่เลย มาเด้อลูกหลานมาทุกคนเด้อทุกแรงใจแรงใจทุกกำลังใจแม่หมอนเนาะ ทุกกำลังใจยายมามามาเพื่อน น้ำเตงเด้อเฮ้ย ต้มยำหัวปลาในสุกินบ่เนี่ย ลูกหลานขอมาอยากให้สุกผักสุกินนะไปตลาดแรงนะบ่เห็นจักเทื่อคู่เทื่อนะเห็นแบบว่ามันมีผักรวมเม็ดเขาเห็นเป็นก้องนะ กอง10,000นะ ไปบ่เห็นคู่เทื่อนะมันมี ซื้อเอากองหนึ่งก็มาสุกกันได้แซ่บ มันมีตลาดแดง ตลาดเช้าก็บ่มี ตลาดแรงผมบ่ค่อยได้ไปปานใดบัดนี้ ไปตลาดเช้าแล้วก็แล้วตลาดแรงหั้นนะ แซ่บเลย จะแม่นมันพอกิน ถือหัวหนึ่ง5,000 กีบ ถือหัวหนึ่ง10 บาท ต้องซื้อหัว20,000เนาะ
มีหัวชาพัน
ซื้อหัว20,000ถือหัว5,000 กีบ พอกิน อัน หัวปลาสวายหัน หัว10,000หัวปลาสวายแต่มันใหญ่ๆกว่านี้อีก
หัวมันใหญ่
หัว10,000ค่ะก็พอกินคือกันอันนั้นก็ได้ มาต้มส้มก็คักจะได้หัวปลาสวายเนี่ย ใหญ่กว่าตัวนี้อีกแล้ว แซ่บบ่แอ
แซ่บ
<laughs> โดนไปกินต้มยำ ทำจะมันถือยังไปกิน เอาสีนไปกินบ่ มันเผาเตาถ่าน ลมอยู่ตารางกินบ่ได้พี่น้องขึ้นมากินทั้งเฮือน หนาว
คำนี้เห็ดเฉย
ฮะ
เขาใส่เพดานใช่ไหม
ใส่ยังเขา
เพดาน
เพดานอยู่แล้วเกี่ยวกับแล้วหมดแล้วเพดานยังใส่เพดานอยู่
เรือนครัว
โอ้เฮือนครัว
ออกต่อออกไปเลย มีห้องหนึ่งครับ มีแล้วก็ปูกะโลแล้ว
เฮือนครัว ลูกชายจะมาเฮ็ดให้ คู่มื้อนี่เขาบ่ถือแล้วแหละ บ่คือตะกี้ ตะกี้นั่นถอกปกๆแปกๆ กลางค่ำกลางคืนเขาลำ เพิ่นว่าเอาต่อหัวลง มาให้เฮ็ดเวียกกลางค่ำกลางคืน
ทำระยะรถ
ทำระยะรถ
คู่มื้อนี้ปกติ
คู่มื้อนี้เขาบ่ได้ถือ เขาแต่เจ้ามีแฮงเฮ็ด เจ้าบ่นอนก็สุดแล้วแต่เจ้า เบิ่งก่อน เขาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ เลื่อยจะตาเตะเตะ กกไม้กกตอก ตะกี้พระบ้านใหม่เราเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวนี้เราเซาละ ตั้งแต่คืนแล้วก็บ่นอน กกไม้ ซอยไม้ กลางเว็นบ่มีเวลาเด้ กลางเว็นต้องไปแนวอื่น งานเฮ็ดกลางคืน ไปมา หำบ่ ไป บ่ว่าขำเลยขึ้นมา หำบ่ กินข้าวเด้อ ล้างมือขึ้นมากินโลด เอาบ่วงขึ้นมาหน่อยเด้อ ต้มยำปลา ต้มยำหัวปลา ตาย แต่ว่ามีไผบ่ขึ้นมานี่บ่ ขึ้นมาสากไผ โอ้ ค่ำมืดเลย ย่านงูย่านแง้วเด้อ ย่างนำถอกนำทาง ค่ำกลางคืน ย่านนะ งูนะ เขาก็หนึ่งห่อนๆเนาะ แกงก็ห่อนๆโว้ยมันเข้ากันกล่อมเลยแซ่บ <laughs> แซ่บเด้อแซ่บเด้อ เขาสิตัดหัวมันขายต่างหากนะ
อืม
อันโตมันเขาสิตัดเป็นท่อนเป็นท่อน ขาย ให้เห็ดอนาลุงเนิน
ฮะ
ฮะ
พวกกันพวกคุณนา
เออเพื่อกูนา
อืม
อืม เขาก็เห็ดเอาหน่อยเดียวนึงเนาะ
ก็เท่านั้น
ไม่ได้เห็ดเอาหมด
มันจะปัวมันเห็ดคนเดียวมันยังบ่เห็ดนะ
เอ้าไม่อยากบ้าง ไปการไปงานใส่แต่วันเสาร์อาทิตย์ใส่แต่วันอาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ 2 วันนะ วันราชการไปเหตุการณ์ เมียกับพนักงานผัวกับพนักงาน
นะครับ
หยอกกัน ยกมันหมอข่าวก่อนเอามาเข้าไป ข้าวเจ้าก็หอมหอมข้าวใหม่ แซ่บ เปิดนางกลางนะ นางกลางข้าวแม่ผม
ใช้หัวเกิด
แม่
อันนี้ก็ได้นะ
เออ สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลง
ย่างขึ้นมาแต่ป่าค่ำละ แล้วมาค่ำเถอะบ่มาแต่เว้น กันงูจนแง่วค่ำกลางคืน ยำหัวปลาใน
ปลาไหนบ่เนี่ย
หัวปลาใน มีแต่หัว ซื้อหัวมาต้ม
แซ่บบ่ทำไม หืม
กินยากพี่น้องตั้งสนิทเลย กินมือเดียวบ่หัก สองมือค่ะเนี่ย แซ่บไปเนาะ จม ผ่าเครื่องผ่าเครื่อง ได้แปดหัว ได้แปดกระเพื่อง
หมอน่ะหมอน่ะเมื่อไหร่หมอ
เมื่อ
หึ
เหมือนไปส่ง
ไปหาผู้สาวไปเมื่อ
ผู้สาว
เครื่องมันมาอยู่ในห้องอะ
อืม ยังจะมาอยู่
อ้าวใช่ว่ามีเมียแล้ว
โอ้ยเนาะเมียกับเมีย
เมียคนไป
เมียกับเรื่องเมียที่ว่าได้ไดซะ ผู้สาวกับผู้สาว มวยไผมวยมัน
เป็นเซอร์ได้บ่
กินเซอร์ได้พักกินเบียร์เด้ ให้แม่50,000
เป็นไง
มันเฮงเพิ่น
อืมอิ่มแล้ว
นะคลิปนี้ก็แม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้าบาย จังเฮือนอุ่นอยู่ตารางหนาว